สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่าถึงเรื่องว่าผู้หญิงไทยในเยอรมัน ตอนที่เรามาถึงที่นี่ครั้งแรกประมาณเกือบ 20 ปีที่แล้ว คือเรามาแบบไม่รู้จักคนไทยที่นี่เลย เหงามาก คือประมาณ 2 เดือน เราจะไม่เคย 2 เดือนนี่เราไม่ได้พูดภาษาไทย ไม่ได้เจอคนไทย แล้วก็ไม่ได้โทรกลับบ้าน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะโทรยังไง คือตอนนั้นยังไม่รู้อะไร เพราะภาษาเราก็ไม่เก่งเนาะ แล้วตอนนี้เรา วันหนึ่งเราไปเจอคนไทย เราด้วยความที่เราเป็นคนไทยเนาะ 2 เดือนไม่ได้พูดภาษาไทยเป็นอะไรที่กระหายความ คืออยากพูดไทยมาก แล้วก็ดีใจมากที่เจอคนไทย รีบให้สามีจอดรถนะ แล้วก็ถามว่า สวัสดีค่ะ คนไทยหรือเปล่าคะ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือสายตาที่เขามองเรามองแบบ คนไทยจ้ะ แต่ไม่มีเวลาคุยด้วยนะ คือ เอ้า เรานี่ตกใจ อ้าว ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะ เราไม่เข้าใจว่า เอ้า ทำไมเขา ไม่อยากพูด ไม่อยากคุยกับเรา หรืออะไรอย่างนี้ อ้าว เรานี่เป็นแบบอะไรที่แบบว่า เฮ้ย คนที่นี่เขา หรือว่าเขาได้ผัวรวย หรือว่าเขาหยิ่ง หรือเขาไม่อยากคุยกับเรา หรือว่าเราแลดูกระจอก หรืออะไรที่เรามีสามีที่อายุมากกว่าเราเยอะ คือเราคิดไปมากมาย และหลังจากนั้นเราเริ่ม รู้จักคนไทยในเมือง เราเริ่มมีงานทำเนาะ เริ่มมีงานทำ เริ่มได้เข้าสังคมคนไทย เริ่มรู้ เขาบอก เขาพูด คนที่มาอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ที่อยู่นานแล้ว เขาจะบอกว่า ห้ามพาคนไทยขึ้นบ้าน ห้ามพาผู้หญิงไทยขึ้นบ้าน ห้ามพาผู้หญิงไทยไปเจอผัว ห้ามพาผู้หญิงไทยไปเจอสามีหรือว่าเจอครอบครัว หรือเจอ กับบุคคลในครอบครัว เพราะว่าคือถามว่ามันคืออะไร สิ่งที่มีประสบการณ์มาที่เขาเล่าให้ฟัง อันนี้เราจะมาเล่าเรื่องที่คนอื่นเขาเล่าให้เราฟังนะคะ น้องคนหนึ่ง เขาพูดให้เราฟังว่า เขาเคยมีเพื่อนคนหนึ่ง รักมาก คือไปกินไปดื่มไปเที่ยวด้วยกัน ก็เมาก็จะมาส่งกันกลับบ้านอะไรประมาณนี้ ส่งกันไปส่งกันมา เช้าน้องคนนี้เขาก็จะไปทำงาน ส่วนเพื่อนเขาที่ไปดื่มไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยเขาก็อยู่บ้านเขา แต่ในขณะที่น้องนี่ไปทำงานเนี่ย คือน้องเขาไม่รู้เลยว่าข้างในว่าตอนที่เขาเมาแล้วเขาเพื่อนมาส่งเขาที่บ้านเนี่ย เขาแลกเบอร์โทรกับสามีเขาตอนไหน หลังจากนั้นประมาณครึ่งปี เธอไปทำงานทุกวัน ทุกวันไปทำงานทำความสะอาดนะคะ คือไปทำงานทุกวัน สามีก็จะรับรู้ว่าเมียฉันไปทำงานทุกวัน แต่มีวันหนึ่ง ที่น้องเขาป่วย ไม่สบายรู้สึกว่าไม่ดีก็เลยโทรไปหาเพื่อนอีกคนนึง ให้มาแทนงานหน่อยได้ไหม เพราะว่าเขาไม่สามารถทำงานต่อไปได้ เขาไม่ไหวจริงๆ เขาป่วย แล้วเขาก็กลับบ้าน โดยไม่ได้บอกสามี ไม่ได้โทรบอกสามีว่าเธอวันนี้ฉันไม่ได้ทำงานนะ ฉันจะกลับบ้าน สิ่งที่น้องเขากลับมาแล้วเขาเจอคืออะไรรู้ไหมคะ เพื่อนที่ไปกินไปดื่มกันแทบทุกอาทิตย์ ที่หอบหิ้วกันมาส่งถึงบ้าน ซึ่งช่วงหลังๆนี่คือจะออกแนวแบบว่าไม่ค่อยมาส่งแล้ว คือทำตัวเหมือนเหินห่าง บอกว่าไม่มีเวลา แต่น้องเขากลับมาบ้านโดยที่ไม่ได้บอกสามี น้องเขามาเจอผู้หญิงคนนี้นอนอยู่กับผัวเขาค่ะ ซึ่งสามี ซึ่งน้องเขา ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเขาก็มีสามีนะคะ นี่เป็นสิ่งที่น้องเขาเล่าให้ฟังว่า คือมันเป็นความเจ็บปวดว่าคนใกล้ตัวที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน แล้วเขาก็ไม่คิดว่าสามีเขาจะทำอย่างนี้ เพราะสามีเขาเป็นคนที่เงียบๆเฉยๆ ไม่เที่ยวไม่ดื่ม คืออยู่แต่บ้าน แต่เมียจะไปปาร์ตี้อะไรกับเพื่อนกับฝูงนี่เขาก็โอเคทุกอย่างนะ ไม่ได้มีปัญหาใดๆ เพราะว่าบางครั้งภรรยาก็อยากจะปลดปล่อยบ้าง มีเพื่อนมีฝูง ไปปาร์ตี้บ้าง ดื่มบ้างอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งสำหรับที่คนไทยเขาพูดกันว่า อย่าพาคนไทยด้วยกันเข้าบ้าน สำหรับวันนี้ก็ขอเสนอเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะ หนึ่งเรื่อง แต่เรื่องแบบนี้มันมีอีกมากมาย แล้วเราจะเสนอให้ฟังในคลิปต่อไป มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในต่างประเทศที่ในแง่มุมเนี้ย เราไม่รู้นะว่าจะมีคนเอาขึ้นมาพูดในช่อง YouTube หรือเปล่า ว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นสำหรับน้องๆ พี่ๆ หรือว่าหลานๆ คนไหนที่ว่าจะมาประเทศเยอรมัน ศึกษาไว้หน่อยก็ดีนะคะ เสียกันมาเยอะแล้ว กับสิ่งเรื่องแบบนี้ ต่อไปเราจะมาเล่าอีกเรื่องหนึ่งให้ฟังในคลิปหน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ